นี่อีกกอหนึ่งนี่พี่น้อง พูดนะ ดู โอ้ย พูดนะ กอเดียวนี่กอนี่สิ รวมยี่สิบคือกันพี่น้อง เบิ่งดูพูดนะ เฮ้ย สะอ่อน เบิ่งดู เจ้าพูดนะ เฮ้ยฟังเสียงอื้อหือ โอ้ยพูดนะ เบิ่ง เนาะ เฮ้ยพี่น้อง ปลูกเองเด้อพี่น้อง โอ้ย เพิ่นใหญ่มากเลย บ่แก่เด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นใหญ่ <laughs> เพิ่นอวบพูดล่ะ เฮ้ย เอาให้โชว์เบิ่งสองหนอนี่เนาะพูดล่ะแต่เบิ่งหนอนี่เปิดพูดล่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮ้ย ปลูกเองเด้อพี่น้องปลูกเอง ว้าย พูดล่ะ โอ้ยพูดล่ะ สวนสวน เฮ้ย หน่อไม้ปลูกบ่ต้องไปปีนเขาให้เมื่อยพี่น้องเอ้ย เอ้ยคัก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 พูดล่ะ เมื่อย บ้านอยู่หั่น แต่ข่อย จะไปไหวบ่ข่อยสิย่างสองรอบเลยนี่พี่น้อง เอากระตามาจะว่าล่นบ่ล่นเด้เนาะ ล่นคักคัก นี่ เสาหับเสาเงยแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่แม่นถึงภูเขาเด้เนี่ยอยู่ในสวนเจ้าของ ปลูกไว้พี่น้อง ได้เก็บละ หลายกอตีเอ่อกอใหญ่เขานี่ ห้ากอนี่ค่ะที่ว่าเก็บเก็บเอาอยู่นี่ นะแต่ปานนั้นก็ นอน้อยก็อ้อมกออยู่เนาะ อืม มึงดู นั่งเศร้าเมื่อยเศร้าหักเศร้าเงยพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดหาวิธี โอ้ย ย่างอีกจากอันเมตรบ่รู้นะ จากนี่ไปบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แดดก็ร้อน ขนาดบ่ได้ปีนเขาด้วยนี่พี่น้อง ปลูกไว้ในงวนในสวน นะ แต่ก็ภูมิใจเนาะพี่น้อง บรรยากาศในสวนเด้อพี่น้อง เมื่อย นั่งพักก่อนจะข้าว ฟังเสียงนกว่างหันมีไก่ปลาบินวืบไป เขาตกเขาก็บ่ได้ตกใจหรอกแต่ว่าเขาก็ออกจากห้างเขาไปหน่อยนึง นะ เมื่อยเมื่อยเมื่อย รอจังหวะเศร้าเมื่อยเราจะขนหน่อไม้ขึ้นบ้าน ปลูกไว้หรอกค่ะบ่แม่นหน่อไม้อ่าบนภูเขา ปลูกมักปลูกพี่น้องเอ้ยปลูกอยู่ปลูกกินนั่นแหละ อากาศก็ร้อน ก่อนนี่ปลูกลงปีกายนี่พี่น้อง ทางพุ่นกับขึ้นไปเบิ่งแล้วขึ้นนอนแล้วแต่ว่าเมื่อย บ่ทันได้หักเอาดอกหักเอาแต่อันหากอใหญ่ๆนี่แต่ว่าอู้ได้เยอะอยู่พี่น้อง นะ